คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านกลับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งตุลาคมหกสามที่จะถึงนี้นะครับเลขเด็ดให้มาแล้วเลขจ้าวพายุงวดหนึ่งตุลาคมหกสามครับเราไปดูกันครับว่าคุณจ้าวพายุหรือว่าคุณไก่ วุฒินันท์สอนศรีนะครับจะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามคุณวุฒินันท์สอนศรีก็รู้จักกันดีนะครับในนามจ้าวพายุหรือว่าคุณไก่ ล่าสุดนะครับคุณวุฒินันท์สอนศรีได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวและระบุข้อความว่าขอผลบุญที่ลูกได้ทำ นำพาไปสู่รางวัลที่หนึ่งแด่เด้อสาธุนะครับบอกว่า วันนี้คุณไก่ได้ไปทำบุญนะครับผลบุญที่ได้ทำขอนำไปสู่รางวัลที่หนึ่งนะครับเราไปดูภาพกันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นภาพของคุณวุฒินันท์สอนศรีนะครับไปทำบุญที่วัดนะครับไปดูอีกหนึ่งภาพครับท่านผู้ชมครับนี่ครับได้ถวายสังฆทานแล้วก็ผ้าไตรนะครับผ้าไตรแล้วก็สังฆทานนะครับแด่พระสงฆ์ครับท่านผู้ชมไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณวุฒินันท์สอนศรีก็ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่นะครับแต่ก็จะเป็นแบบกลับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆนะครับ ว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับก็มากันแล้วนะครับคุณวุฒินันท์สอนศรีให้มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ครับมากันแล้วครับลอตเตอรี่ของคุณวุฒินันท์สอนศรีที่ซื้อมานะครับจะอ่านเป็นท้ายสามตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสาม สอง สอง แปด สอง สอง เก้า สอง สอง หก ห้า สองนะครับตัวนี้ก็เป็นแปด สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า สอง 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 สองครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขท้ายสองตัวที่มีสอง สองนะครับท่านผู้ชมครับ เลขท้ายนะครับมีสอง สองครับมีสอง สอง แล้วก็ สอง ห้าครับท่านผู้ชมครับสอง ห้าแล้วก็ห้า สองนะครับ แล้วก็ห้า สองครับเป็นเลขท้ายสองตัวนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณวุฒินันท์สอนศรีก็มาให้โชคให้ชัยแล้วนะครับนำเลขสวยๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับเน้นไปที่สอง สอง สอง ห้าแล้วก็ห้า สองครับเลขท้ายสองตัวของลอตเตอรี่ที่คุณวุฒินันท์สอนศรีโชว์ให้เห็นนะครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก วุฒินันท์สอนศรีมากๆนะครับที่นำเลขเด็ดเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับเราจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ